จะมาดันผับเดินก็ผิด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไป Exhibition ของ Jujutsu Kaisen มานะคะ
เอ้ยใน
เอิมเอิมเอิม
นี่นี่นี่ข้างล่าง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างล่างโปสเตอร์ ไปงานนี้นะคะทุกคน ไป ไปงานเป็นเป็นจูจูสึไคเซ็นภาค Zero ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าในงานอ่ะมันก็จะมีแบบของของที่เป็นอนิเมะด้วยทั้งภาคหนึ่งภาคสอง
เหมือนแบบเหมือนเป็นแบบพวกทำแอนิเมชันชอบโกโจอันสุดท้ายสุดยิ่งใหญ่อลังการ
ไม่มันก็คือมันก็คือแบบเอ่องานก็ก็โชว์ก็โชว์ก็โชว์ของอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบรูปที่แบบเอาไปทำแอนิเมชันอะไรประมาณนี้
ก็ exhibition อ่ะเออ อืมแล้วด้วยความแบบว่าเราจองไปไม่เป็นใช่ไหมมันก็เลยแบบไป
ไปซื้อที่
ไปซื้อที่หน้างานคือเหมือนแบบมีตั๋วรอบไหนเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออรอบนั้นแล้วเราได้รอบหกโมงเอ้ยสี่โมงครึ่งอืมแต่ว่าเหมือนเขา
อืม สี่โมงครึ่ง อืม
late นิดหน่อยเหมือนแบบคนมันแน่นมากเขาก็เลยแบบปล่อยไม่ปล่อยเข้าไปอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วเขาก็แบบมี プレゼント プレゼント
คือมันก็ต้องได้ทุกคนอยู่แล้วเขาบอก
อ่ะแบบ main ของคุณพี่คือใครคะ
ก็คืออันเนี้ยเขาอาจจะสุ่มให้เพราะเออมันจริงๆอ่ะ
อ่ะมันเหมือนเวลาใครไปอนิเมะทั่วไปแหละที่เวลาแบบอนิเมะคาเฟ่ที่แบบแถมให้รองแก้วอย่างเงี้ย
เออเอออะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือเหมือนแบบแถมให้ทุกคนที่แบบเข้างานแต่ว่าก็จะสุ่มลายอะไรมานี้เหมือนมันก็จะมีประมาณหกหรือเจ็ดลายเนี่ยแหละเออก็คือเราอ่ะชอบพี่ยูตานะคะพี่ยูตาโอ้โห
แล้วพอเปิดออกมาปิ๊ง
ก็คือแบบ ตอนตอนเห็นก็แบบเฮ้ยพี่ยูตาได้ยูตาดีใจมาก แล้วก็คือแล้วก็ได้ซึงรุอีกคนนึงก็คือตัวเด่นของอันนี้เลยจ้า
อืม
เอ้า
อ้าวได้สองคนนี้ เออ เอาสิ เออมันก็ดวงอ่ะเนาะก็สุ่มไปเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็ไปซื้อของมานิดหน่อย นิดหน่อยเท่ากับ เท่ากับ
น่ารักอะมันน่ารักอะมันน่ารัก
เท่ากับตุ๊กตาหนึ่งกล่อง
เออก็คือใจจริงอะก็คืออยากได้ยูตะใช่ไหมแต่ว่ามันสุ่ม
คือ แต่มันสุ่ม ถ้าซื้อตัวเดียวมันสุ่ม
คือถ้าซื้อทีละกล่องอะมันก็จะสุ่มแต่ถ้าซื้อเป็นบล็อกอะมันก็จะได้ครบทุกตัว
ตัวอะไรเอ่ย
และก็ตัวพิเศษอันนี้ก็คือก็ต้องไม่ต้องเดาไหมก็รู้อยู่ว่าใคร
เออเราควรจะแกะ
ก็คือสุ่ม
อ่ะอ่ะมาดูดวงของคุณพี่กันนะคะ
ก็คือสุ่มในสุ่มถ้าเกิดสมมุติว่า สุ่มแล้วครั้งเดียวได้อะมันก็ได้ไงแต่ถ้าสุ่มแล้วแบบไม่ได้อะก็คือย้อนกลับไปซื้อใหม่ไม่ได้แล้วนะ
เออมันไม่ให้เข้าไปแล้วนะ ก็คือทีเดียวจบอ่ะโอเค
หยิบก่อน โอ๊ยแกะยาก
ใช่แกะยาก
เนี่ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะมันน่ารักก็ดีน่ารักทุกตัวนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ตัวอย่างน่ารักมาก ตัวตัวอย่าง
ก็คือเอาไป
เต้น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  เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ได้พี่ยูตาเหรอ
ยูตะ
เฮ้ยมือดีมากเลยอ่ะทำไมนี่อยู่ตรงนี้ติดทำไมคุณเป็นแบบนี้อะครับ ไม่แกะกล่องอื่นแล้วพอ
ถ้าได้ยูตะก็พอเลยเลิก
ถ้าได้ยูตาเราไม่แกะต่อนะ
จริงมันยูตะจริงๆเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
หัวดำมันก็มีหลายตัวนะ
นี่หัวดำเสื้อขาวอะ
โอเค
หัวดำเสื้อขาวอะ
ไปเอา น่ารักจังเลยอ่ะทำไมดวงดีขนาดนี้ทำไมดวงดีขนาดนี้
เยี่ยมมากครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักเนาะ
ยูตัวเล็กมากอ่ะเล็กกว่าที่คิดแต่ก็น่ารักอยู่ดี
เออ ก็คงเหมือนเท่าตัวอย่างนั่นแหละแต่มันอยู่สูงไงเราแบบไม่เห็นว่ามันแบบชัดไหม
ก็ถ้าตัวอย่างนั่นแหละ น่ารักมาก
ก็คือจะต้องแกะเพราะว่าจะพับกล่องไง อ่ะมันจะยัดกระเป๋าไงนะ
ช่างมันไม่เป็นไร เราข้ามมันไปก่อนค่อยค่อยพับว่ากันอีกทีนึง
อ่ะ ไป
ไปแล้ววางไว้ก่อนหนึ่งตัว
ไม่แกะแล้วแล้วก็ ที่เหลือของสุ่มในงาน
แล้วก็ของสุ่มแบบเล็กๆน้อยๆ
อ่ะแล้วก็เนี้ยที่ไม่ต้องสุ่มอันที่เราซื้อมามันเป็น
พี่ยูตา
แฟ้มรูปพี่ยูตะที่แกที่แก่ๆ
มันเป็นแบบลายมันเป็นลายแบบไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ มันเป็นลายแบบ
ลายที่เป็นลายเส้น
เออลายเส้นแบบคู่กันที่แบบอาจารย์วาด
อุ้ยของจริงคือแบบดีงามมาก
คือมันแบบโหดมากกับลายเส้นโหดมาก
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยของที่มันไม่ต้องสุ่มเอาเลย
อืมอ่ะ ของสุ่มทั้งหลาย
ตัวนี้ก็คือของสุ่มทั้งหลายที่
อ่ะเรามาสุ่มอะไรกันก่อน
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
อ่ะ
คือจำคือจำไม่ได้แล้วว่าแบบ
อันนี้พวกคุณเอ้ยอันนี้เข็มกลัดอะไรสักอย่าง something
คือแบบจำไม่ได้แล้วว่าแบบ
มันคืออันไหน
ว่าว่าเขาหยิบอันไหนแกหยิบอันไหนอะไรเงี้ยแต่ก็คือเออนั่นแหละมันก็หยิบมาอันไหนก็ได้
อืม
มันก็คือหยิบมาแล้วมันไปอีกไม่ได้แล้วนะคะ
อีนุ่น
อุ้ยทำไมมือดีขนาดนี้
ทำไมไม่ดีขนาดนี้วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้คือแบบใช้ดวงคุณของคุณได้ใช้ดวงของคุณไปหมดแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเราเอาแกะเข็มกลัดต่อ ดวงของคุณได้หมดลงแล้วครับท่าน
คุณได้ใช้ดวงของคุณไปหมดแล้ว
อันนี้ที่เป็นแบบวิงวิงป่ะวิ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 
จริงเหรอ อะไรทำไมกินอย่างนี้ทำไมกิน เฮ้ย เราว่าคือคือตอนแรกอันนี้อันนี้คือเป็นเข็มกลัดอันสุดท้ายที่หยิบเพราะมันอยู่แบบโซนหลังๆใกล้จะไปจ่ายตังค์แล้วแล้วก็เห็นแบบเฮ้ยมันเป็นวิงวับมันสวยมากก็คือแบบไม่ไม่เอาไม่ได้แล้วนะอันนี้มันต้องหยิบก็เลยแบบสุ่มมานะครับเฮ้ยทำไมดวงดีจังเลย ยูตาเหรอเฮ้ยนุมากิ อันเนี้ยคือแบบตอนแรกอะเห็นเป็นอะคริลิกแบบหนาๆแล้วก็แบบเฮ้ยนุมากิเท่มากยืนรอใครคะ
ไม่ใช่ มันดีไม่มียูตะไหมเซตเนี้ยไม่มียูตะเออ
เออน่าจะไม่มีมั้ง เย้ คือมันดีจังเลยจะร้องไห้
อันอันอัน อันนี้เป็นอะคริลิกอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
มันจะมีอันหนาๆที่เป็น
อันนี้มีอันเดียวนะนะ
ใช่ก็ซื้อซื้อมาอันเดียวอะคริลิกอะคริลิกหนาๆ
อ๋ออะคริลิกหนาหนา
ใช่อะคริลิกหนาๆ
ไม่ให้จับ
อะไรอีก
เฮ้ยวันนี้มีดวงกับคนนี้จังเลยอ่ะ
อินุมากิเหรอโกโจ
น่ารักมาก
ก็คือแบบอยากได้น้องอินุเนี่ยแหละ
เฮ้ยทำไมวันนี้มันดวงกับคนนี้จังเลยล่ะ
น่ารักจังเลย
มันน่ารักมาก
เฮ้ยได้มาได้อินุมากิหมดเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะอ่ะคนใหม่มาแล้วคนใหม่
เอ้ยมาคีน่ารัก
อ่ะมีฐานอันนี้ด้วย standee ปิง
เอาไว้
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายเหนียว อะไร ยูตะเหรอ
เอาเอาแล้วครับมือใครมือใครจับได้ครับ
สักคนหนึ่งนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ยมึงมันดีนะเว้ยคือแบบว่า
ผลประกอบการขอแคปรูปแป๊บ
วันนี้มันสุดยอดไปเลยครับ
เฮ้ยวันนี้มันดีมากก็คือแบบเล่าก่อนก็คือเราอะไป หาเพื่อนที่เป็นจีจีนี่พอดีใช่ไหมแล้วเขาก็แบบเราแล้วเราก็บอกเขาว่าเนี่ยเราอะมานาโงย่าเพราะว่าเราจะไปงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เลยแบบว่าอ๋อมันอยู่ตึกนี้นะอะไรอย่างงี้แล้วพอแบบพาเออพอไปเจอเขาก็พาไปพาไปส่งถึงชั้นที่จัดงานอะคือใจดีมาก
ถึง ใจดีมากเนาะแบบพาไปถึงชั้นที่จัดงานเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งนี่อันนี้อันนี้นี่นะเอาใหม่แคปใหม่ เงียบ เฮ้ยสุดยอดนี่มันรวมยูตา โอ้ยโอ้ย
นี่มันแก๊งคนหัวขาวเนี่ย
เออเออนี่ก็หัวขาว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 
อันนี้แก๊งคนผมยาว อ่ะต่อไปนะคะ วันนี้นอกจากไปอันนี้เราไปสุ่มๆที่อนิเมะมาด้วย
อ๋อ อันนี้อันนี้ใส่คืนเอ๊ะอ๋อเดี๋ยวไปใส่ซองซิปล็อกเอาก็ได้
อือฮึอือฮึ อันนี้เราไปสุ่มๆที่อนิเมะมาด้วย ก็จะมีกาชาปอง
อืม
เอ่ม
เชนซอแมน
เชนซอแมน
ก็คือจริงๆอ่ะ
ก็คือไม่ต้องสุ่มก็คือได้ไทย
เออก็คือจริงๆอ่ะอันเนี้ย
กดที่อนิเมะ
ไปกดที่ Animate มารอบนึงเสร็จแล้วอันนี้ก็แบบเออแบบอยากได้เดนจิก็เลยแบบไปหมุนที่ Jump Shop อีกรอบนึงแล้วก็ได้เดนจิอ่ะมือดีมากเลยคุณคะนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
จำ เยี่ยมไปเลยวันนี้มันเยี่ยมไปเลยบอกเลยและก็นี่ค่ะ
อ่ะแล้ว
ไฮคิว
แล้วก็มีกล่องไฮคิวเห็นมันแบบน่ารักอ่ะนั่งกอดเข่ากันจูมุมาก
เหมือนจะจ่องแต่ก็ไม่จ่อง
เหมือนจะจ่องแต่ก็ไม่จ่องแต่มันจูมุมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องสุ่มอีกแล้วครับชีวิตติดสุ่ม มาค่ะอุ้ยมันต้องแกะแบบแกะไปเลยอ่ะเนี่ยมันจะมีแบบทึบเข้าไป
อืม อ่ะ
โอ้ยใจสลาย สุดท้ายก็ต้องทิ้งกล่องนะนะใครอ่ะ
หัวดำเอ้ยหัวเทา
ได้แฝด เออคือเออนั่นแหละอุ้ยน่ารักจังเลยจ๋องมากจะเอาไปตั้งไว้ข้างคอม เนี่ย
นี่ค่ะของที่เราต้องตั้งไว้ข้างคอม
นี่
นี่ค่ะเดสก์ท็อป
<laughs> Desktop Hero ก็คืออันนี้คือ
ฮีโร่
feel แบบเออก็เห็นมันเป็นเหมือนแบบโมเดลเนี่ยอะ ก็คือแบบมันดูเป็นแบบเฮ้ย mini model ที่น่ารักดีแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้ใครก็โอเคหมดอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ
เออมี detail อะไรเงี้ยก็ดูดี
เออแล้วมันก็ดูแบบมันดูแบบมี detail แบบเออนั่นแหละก็เลย
จัดมา
จัดมาหนึ่งกล่องสุ่มอีกแล้วสุ่มอีกแล้วนะครับ
ก็ชีวิตติดสุ่มชอบชอบเสี่ยงโชค
เฮ้ย
สีส้มส้ม
เฮ้ย Endeavor เหรอ Endeavor เหรอ
ส้มส้มแดงแดง เอ็นเด
Endeavor
คุณพ่อ
คือแบบนี่ฮีโร่เบอร์หนึ่งต่อจากออไม
เออ
Endeavor เฮ้ยแบบงานอรังเด้อ
คือมันสวยนะเนี่ยมันแบบใส่ขาได้
เดี๋ยวนะแล้วคือต้องไปยืนยังไงวะมันต้องยืน
นี่ไงเดี๋ยวมันต้องเอาไปใส่ตรงมันจะมีที่ใส่ขา
ก็คืออยู่ในนี้แหละสักตรงหนึ่ง
ใส่ขาใส่ปีก something
อ๋อมันจะอยู่ข้างหน้า
อืม
เออช่างมันเถอะ
เดี๋ยวไว้ค่อยไปตั้งอ๋อมันเป็นที่เสียบปากกา
เออ เอาเหรอ
ใส่ได้สองอันนะเนี่ยอันนี้คุ้ม
ก็ว่านี่นี้ใช่ไหมหลุมอะไร
นี่สุดคุ้มใส่ได้สองอัน
เหรอแล้วคนอื่นอ๋อนี่ไงมันเสียบอยู่ตรงนี้
อันอ๋ออันนี้ใส่ปากกาอันนี้ใส่ได้หนึ่งด้ามอันนี้ใส่อะไรไม่รู้อ่ะ
ที่เป็นตัว อ๋ออันนี้ใส่ปากกา
อันนี้ใส่เหมือนแบบที่หนีบกระดาษอันนี้อะไรที่พับกระดาษเหรอ
เป็นการ์ดเออ ไม่ที่ถือปากกาเปล่าถือปากกา
อ๋อที่ห้อยแหวนนี่ห้อยแหวน
อืมขอบคุณ
และอันนี้อะไรอ่ะ
ที่ไอ้นี่เปล่า
สมาร์ทโฟน stand
เฮ้ยน่ารักมากอันเนี้ย
อืม pen stand อ๋ออันนี้เป็นของอันนี้เป็นสแตม
จำไม่ได้ว่าซื้อมากล่องเท่าไหร่วะ
กล่องนี้
เหมือนไม่ถึงเหมือนไม่ถึงพันเยนนะ
ถึงที่เดสก์ท็อปพันสามเยน
เออ อ๋อพันสาม
พันสามร้อย
เฮ้ยน่ารัก Endeavor เป็นป๊าป๊าที่อืมแล้วก็ช่างมันเถอะ
อืม
<laughs> แต่ก็แบบเออพลังไฟมันดูเท่เด้อมันก็ยังเท่ดูเท่อยู่เด้อ
อืม
แบบว่าเป็นแบบใสๆอยู่นะ
สวยนะ
คือแบบจริงๆมันก็ in detail มากเลยนะกับราคาพันสามนี่มันก็โอเคแต่แม่งกาชาไง
สี่ร้อยบาท
ความแบบกาชาไง
ก็เหมือน art toy ไหม
อืมสวยอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะคือแบบเฮ้ยเนี่ยเอาไปตั้งหน้าคอมก็คือกูไฟแรงเฟอร์เลยนะแบบอื้อ
ถ้าสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อย มีแรงทำงานแล้วค่ะ
แล้วดูอันนี้ข้างๆเอาไปตั้งข้างกันก็คือแบบเออคนนึงจ๋องอีกอันนึงก็คือไฟแรง
เอาอันนี้ไปตั้งอีกไปตั้งมีแรงทำงานแล้วนี่มีแรงทำำงานที่สุดก็คือคนนี้
น่ารักที่สุดเลย
คือแบบ คือมันมีน้อยอะแล้วไม่คิดว่าจะได้
ไม่มันสุ่มแบบเยอะมากในอันเนี้ยสุ่มประมาณแปด
แปดตัว
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะเป็นเซตที่เป็นของที่ไม่ใช่ซีโร่อะที่เป็นแบบเมปกติอันนั้นอะสุ่มเก้า
อืม อืม
แล้วก็คือแบบ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะนี่ได้ให้น้องไปเลย
ขอบคุณนะ ใช่ ขอบคุณนะ
อืม
น่ารักอะ บ๊ายบุยไปแล้ว
ไปเร็วบ๊ายบุย ไปพักก่อนเหนื่อยร่างมาก
ไปเที่ยวแบบใด เป็นการเที่ยวแบบใด
แบบเข้าค่าย
<laughs> บ๊ายบุย
เข้าค่ายทรมาน ทรมานตัวเอง